I like when you run red lights. Don't stop till you thrill me. Oh, how you thrill me. Always in control. How you do it, I don't know, but
คล้ายๆเมพิชนาธ โห ได้สักครึ่งหนึ่งของพี่เมพิชนาธก็ดีพี่ เอาอะไรมาขาย คล้ายเมพิชนาธจริงนะคะทุกคน <laughs> อยากสวยให้ได้ครึ่งพี่เมย์ น้องวิวก็สวยในแบบน้องวิวไงคะ
And I can't pretend that that doesn't mean a thing to me, to me.
ถึงบ้านแล้วน้อง โหแสดงว่ารถน่าจะติดเนาะมันจะนาน F ชุดอีกแล้วเหรอไม่ได้ F ค่ะพี่ พอดีว่าจะ F มาแต่ไม่ได้ใส่ไปไหนเลยก็เลยไม่ได้ F จะ F มาแต่ก็ไม่ได้ใส่ไปไหนสักที ไม่ติดแต่อยู่ไกลอ๋อ ไม่ติดแต่อยู่ไกล มาแล้วเหรอ รถติดก็ไม่มันติดใจน้องวิว เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน ใส่ใจในใจพอมาลายขอบคุณค่ะ
He said he came from Jamaica. He owned a couple acres, a couple fake visas, cause he never got his papers. Gave up on love, fucking with them heartbreakers. But he was getting money with the movers and the shakers. He was mixed with a couple things, like a couple rings,
พี่แมน ซื้อของซื้อถั
in the condo and ramps to Sing Sing.
งปี๊บมา อ๋อ จะเตะถังปี๊บใช่ ไหม
Left arm, baby mother tatted.
ทำอะไรอยู่คะกำลัง
5 year bid up north when they ratted.
ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
Anyway, I felt it, helped him, put him on like seatbelt and took him out to Belgium.
ไลฟ์สดคุยกับทุกคนอยู่
Welcome, bitches this pretty that seldom.
ขอบคุณค่ะพี่ดน
This box better be the box he was held in. I'm Mama T in that order. I call him daddy like daughters.
ไม่หรอกครับ
He like it when I get drunk, but I like it when he be sober. That's top of the top. I never fuck with beginners. I let him play with my pussy, then lick it up with his fingers. I'm in the zone. You, this ain't how you School, me and my crew, we can slide through. Give it to you whenever you want, give it whenever you want. Baby, it's yours.
สวยครับอะไรอ่ะยิ่งใส่ผมยิ่งสวย
Anywhere, everywhere, baby, it's your world, ain't it?
ยิ่งใส่ ผมยิ่งเหมือนคนบ้าไหมหัวยุ่งยุ่ง
All right.
Baby, it's your world, ain't it?
She got a nigga at home and one on the side. Best friend is a dyke. They fucked around a few times, her and her mama alike. So all they do is fight. I tell her make me some money. She tell me make me your wife. I tell that bitch you crazy. Fuck wrong with you. And excuse my French, but I'm a long kisser. And then she try and tell me I'm the only one that's hitting. And I say, what about them niggas? She said, what about them niggas? You right. What you do tonight? Put on something tight. Don't judge.
จอจานหนึ่งขาวเมื่อกี้เหลือแค่หนึ่งตัวนะลูกค้าใครรับใส่รหัสมาได้เลย ขอรุ่นเสือดิขอรุ่นเสืออีกรอบ คอควาย 45ไม่มีเสือใช่ปะคอควาย45เฉยๆค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนกินข้าวยังกินแล้ว
ใส่ไปได้เลยนะ 250บาท
F ไปเลยครับ F แต่ไม่ได้ใส่อ่ะไม่รู้จะใส่ไปไหนดี ดูเขาขายเสื้อผ้าอยู่ เห็นปะเนี่ย
อ่ะคอควาย45เหลือ5ตัวสุดท้ายค่ะคอควาย45เหลือแค่5ตัวถ้าลูกค้ารับใส่รหัสมาได้เลย
จะ F ไม่ F ดีไม่ F ดีกว่าเสื้อลายเสือใส่แล้วดูแก่ เพจไหนตามไปดูแป๊บแน่จริงหาให้เจอ แน่จริงหาให้เจอ
คอควาย61เหลือ5ตัวสุดท้ายนะคะคอควาย 45
ทำไมไม่ดูใน Shopee
ปลายเดือนแล้วใช่ไหมลูกค้าแบบว่าไม่ไหวแล้วใช่ไหม
มันเสื้อผ้าไม่ค่อยสวยอะค่ะพี่
คอบ่อยนี่มาเยอะมาบ่อยไม่ไหว
ทำไงสิวไม่มีเลยก็คือ
อ่ะคอควาย45ถ้าลูกค้ารับใส่รหัสมาได้เลยนะคะ
ใช้ cleansing ใช้ cleansing ของไบโอเดอร์มาเช็ดเช้าเย็น
ข้างหลัง
เพราะว่าเวลาเราตื่นนอนมาใช่ไหมบางทีแบบ
หลัง จ้า เหลือกี่ตัวนะ
มัน
เหลือ3ตัวนะคอควาย45เหลือแค่ 3ตัวถ้าลูกค้ารับใส่รหัส
มัน มันมีความมันมันมีอะไรเงี้ยก็ต้องเช็ดก่อน แล้วก็ไปล้างหน้าล้างหน้าเสร็จแล้วก็บำรุงพอตอนเย็นเนี่ยถึงแม้เราจะไม่ได้แต่งหน้าวันไหนที่เราไม่ได้แต่งหน้าอยู่แต่บ้านใช่ไหมมันก็มีฝุ่นเพราะว่าอากาศในประเทศไทยก็ไม่ได้จะใสบริสุทธิ์
I get life. She love me like a brother, but fuck me like a husband.
PM ก็เยอะก็เลยต้อง เช็ด ตื่นนอนแล้ว สวยแบบนี้เลยเหรอครับไม่
Pussy like an oven.
สวยค่ะ
Too hot to put my tongue in. All I had to do is rub it.
ตื่นนอนแล้วไม่สวย
The genie out the bottle.
ใช้ รถเกตอะไร
Pussy so wet,
ใช้รถเกตเกลี่ยหน้า
I'ma need goggles. She tell me that it's mine. I tell her stop lying.
ทำให้ดู สิ
Mine and who else? She said worry about yourself, little Tone.
นอนไวด้วยไม่เกี่ยววิวนอน
You,
ดึก
this ain't high school. Me and my crew, we can slide through. Give it to you whenever you want, give it whenever you want. Baby, it's yours. Anywhere, everywhere. Baby, it's your world, ain't it? Baby, it's your world, ain't it?
สวัสดีค่ะ พี่ทุกคน ดึกนี้กี่โมงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยอย่างเมื่อคืนก็นอนตีหนึ่ง นอนดึกคุยกับหนุ่มโหถ้ามีให้คุยก็ดี ถ้ามีให้คุยก็ดีจะได้ไม่เหงา
I know you want it, boy.
พอๆกัน
I see you trying. Just keep on pushing, I'ma let you slide in. Just close your eyes and it's a rising. It's ready, come get you some. Yeah, yeah.
ดึกๆชอบทำอะไรคะเล่นมือถือไงค่ะพี่ ดึกๆตีป้อมไม่ตีค่ะพี่ถ้าเครียดแล้วนอนไม่หลับ ก็เลยไม่ตีป้อมถ้าเครียดเดี๋ยวนอนไม่หลับ อะไรเครียดๆจะไม่เอามาไว้ก่อนนอนเดี๋ยวมันจะคิดมาก ฟุ้งซ่าน ขอบคุณค่ะพี่ไข่นุ้ย ไม่เล่นเกมหรอดูซีรีส์ใหม่อะสิแต่หาอะไรดูอยู่แต่ไม่ได้เล่นเกม ไม่ได้เล่นเกม ขอบคุณนะคะพี่แบงค์ ดูแลไป